ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทย Mouth to Mouth
ทำไมต้องใส่อย่างนี้ด้วย
ถ้ากระโปรงมันเป็นชั้นเนี่ยจะได้แบบว่าดูมี layer
ไม่มีอะไรที่ใส่อะไรดี
ไม่ต้องนะคะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่ที่หยุดอยู่บ้านแล้วก็ติดตามรายการวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะส่ง SMS เข้ามาพูดคุยกันของานเพลงได้เลยนะคะพิมพ์ T1 และส่งมาที่ 4827783 ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ 029354483 และ 029354983 ครับ
รวมไปถึงทาง Facebook ของเราด้วยนะคะที่thaithai channel นั่นเองค่ะ
และช่องทางทางไลน์ครับที่ไทยไทยทีวีนะครับกับ ID ไลน์ของเรานะครับหรือสแกน QR Code มุมจอตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะวันนี้ทางไลน์ค่อนข้างคึกคักเหมือนกันเพราะว่าวันนี้คนหยุดอยู่บ้านกันเยอะคุณ
ครับผม
นะคะก็ทักทายกันมาคุณผู้ชมคะงานเพลงไหนที่ถูกขอเข้ามามากที่สุดเดี๋ยวทีมงานจัดให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยว เป็นไรคะคุณ
ตีแบต
แทบจะทำ prop เราตกเมื่อสักครู่นี้
ตีแบต
โอ้ acting ใหญ่มาก
ใช่ไหมคะ
อยากจะให้แบบลองย้อนกลับไปแล้วแบบว่าเป็นภาพ slow เมื่อกี้คุณจะได้แบบ acting ใหญ่จริง
ตุ๊ด
slow นิดนึงตุ๊ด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 พอ ตอนนี้ว่างอยู่ใครสนใจติดต่อแสดงได้นะคะเล่นละครเวทีละครโทรทัศน์อะไรได้หมดพอ
บรรยากาศชนะแล้วไง
ชนะแล้วใช่ไหม เหมือนเล่นเกมอยู่อะแล้วแบบภาพในเกมขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่กำลังพูดถึงสาวคนนี้คุณผู้ชมน้องเมรัชนกนั่นเองนะคะแม่กว่าจะเกริ่นเข้าข่าวกันได้
กว่าจะเข้าข่าวคุณเมรัชนกทำไมเธอ
ก็หลังจากที่มีกระแสข่าวนะคะว่าคุณเมย์เนี่ยเหมือนตรวจพบสารกระตุ้นบางอย่างเนี่ยทำให้เธอเนี่ยอาจจะหมดสิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก 2016 เนี่ย หลายๆคนแฟนคลับก็แบบว่าเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเมย์ใช้สารอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นแบบข้อข้องใจอยู่จนล่าสุดเนี่ยนะคะน้องเมย์เนี่ยก็พ้นข้อกล่าวหาแล้วนะคะโดยที่มีคุณตะวันคนรู้ใจเนี่ยเขาบอกว่าถึงขั้นต้องออกไปแก้บนนะคุณนะโดยใช้ไข่ต้ม100ฟองแล้วก็พวงมาลัย100พวงนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนไปบนเอาไว้ถ้าเกิดว่าน้องเมย์เนี่ย พ้นข้อกล่าวหาว่าตรวจพบสารกระตุ้นว่ามันไม่จริงนะมันผิดพลาดอะไรเงี้ยตัวเองจะไปแก้บนให้
แล้วไปแก้บนกันที่เชียงใหม่กันด้วย
ค่ะ
นะฮะถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่น้อยนะฮะกรณีของคุณเมรัชนกที่พ้นข้อกล่าวหาไปแล้วนะฮะก็มีเพื่อนเพื่อนฝูงแฟนคลับนะฮะแห่ส่งกำลังใจมาให้น้องเมย์กันอย่างมากมายนะฮะ
นี่น้องเมย์นี่นะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับเลยนะคะว่าเหมือนตายและฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โหคือมันเป็นข้อหาที่เกี่ยวสำหรับนักกีฬาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะพี่เฟรนนะสำหรับข้อกล่าวหาที่บอกว่าเอ๊ะใช้สารกระตุ้นเนี่ยเหมือนแบบไป discredit เขาอย่างเงี้ย
ใช่แต่มันก็หลุดพ้นออกมาแล้วผ่านออกมาได้แล้วนะฮะ ไม่มีสารในร่างกายนะฮะ
ไม่มีใช่ค่ะโดยคุณตะวันนะคะก็เขาบอกว่าได้มีการไป บนนะคะ กับ องค์พระครูบาศรีวิชัยที่พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีวัดพระธาตุดอยคำหลวงพ่อทันใจนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้องเมย์เนี่ยพ้นข้อกล่าวหาเนี่ยคุณตะวันก็จะมาแก้บนอีกด้วยโอ้น่ารักจัง
ไปแก้บนกันถึงที่ไหนนะน้องแป้งเชียงใหม่นะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งวัดพระธาตุดอยคำหลวงพ่อทันใจ
เชียงใหม่เจ้า นะคะโอ้ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยน้องเมย์ก็พ้นข้อกล่าวหาละนะคะขอบคุณข้อมูลกันด้วยจากกระปุก
นะ
.com นะคะแต่ว่ายังไม่หมดนะคะหลังจากที่น้องเมย์พ้นข้อกล่าวหาไปเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์คุณเขาบอกว่าทางบ้านทองหยอดนะคะก็ได้มอบเค้กก้อนโตฉลองให้กับน้องเมย์อีกด้วยนะคะในฐานะที่น้องเมย์เนี่ยเขาพ้นข้อกล่าวหานะแล้วก็บอกว่ารอดโทษจากการแบนนะคะกลับลงสนามซ้อมวันแรกอีกด้วย
ครับ อะไรอีกอะ ใช่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดนะฮะต้นสังกัดของคุณเมรัชนกอินทนนท์นะฮะนักแบดมินตันสาวมือหนึ่งของไทยและมือ4ของโลกนะฮะโพสต์ภาพประทับใจร่วมมอบเค้กก้อนโตรับขวัญน้องเมย์เนี่ยนะครับหวนคืนคอร์ตครั้งแรกหลังจากหยุดพักการฝึกซ้อมไปนานหลายวันนะฮะระหว่างรอผลตรวจนะฮะ
ว้าว
อย่างที่บอกไปสารกระตุ้นในร่างกาย
ค่ะ
นะฮะก็รับขวัญกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเค้กก้อนโตเชียวนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นเค้กช็อกโกแลตนั่นเองตามภาพเลยนะคะรวมถึงมีข้อความแสดงความยินดีกับน้องเมย์นะคะที่ได้กลับมาลงซ้อมในครั้งนี้นะคะโดยมีคุณแม่ปุกนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดเนี่ยแล้วก็มีโค้ชเป้นะคะซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนคนสนิทของน้องเมย์เนี่ยนะคะแล้วก็มี
ครับ
คุณแม่นะคะของน้องเมย์เนี่ยมาร่วมให้กำลังใจในครั้งนี้อีกด้วย
ส่วนเมื่อวานครับน้องแป้งครับหลังจากที่น้องเมย์พ้นข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นการฝึกซ้อมวันแรกนะฮะทางบ้านทองหยอดเนี่ย
ค่ะ
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพนะฮะเพราะว่าต้องการให้คุณเมย์เนี่ยหรือว่าน้องเมย์เนี่ยนะฮะมีสมาธิในการฝึกซ้อมแต่ก็เผยแพร่คลิปการฝึกซ้อมผ่านโลกโซเชียลแทนนะแล้วก็จะแถลงความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันที่1สิงหาคมนี้ก่อนออกเดินทางไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ค่ะ
2016 ที่ประเทศบราซิลครับ
ยังไงเราทุกคนนะคะคนไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเมย์รัชนกด้วยกันละกันนะคะสำหรับการไปแข่งกีฬาโอลิมปิก 2016 ที่ใกล้จะถึงนี้แล้วค่ะ
กำลังใจยังสามารถส่งต่อกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่านักกีฬาไทยนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างน้องเมย์รัชนกเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องส่งกำลังใจให้เขาเพราะว่าเขาแบกความเป็นไทยแบกชื่อของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยแบกหน้าแบกตาเราไปเนี่ยไปสู่สายตาของโลก
ค่ะ ค่ะ โอ้โหเรียกว่าตอนนี้ไม่ธรรมดานะเป็นมืออันดับที่4ของโลกและสำหรับน้องเมย์รัชนกนั่นเองนะคะสุดยอดจริงๆนะเก่งมากเก่งมาก
ใช่ นะฮะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง